เปิดรับการผจญภัยไม่รู้จบ Hyundai Santa Cruz รถสปอร์ตแอดเวนเจอร์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการเปิดโลกใหม่ Hyundai Santa Cruz รถสปอร์ตแอดเวนเจอร์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการเปิดโลกใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของคุณ ด้วยการผสมผสานของรถสไตล์ เอส ยู วี เข้ากับความอเนกประสงค์แบบรถกระบะความกว้างขวางพร้อมความคล่องตัว ความสามารถในการลากจูงและการประหยัดน้ำมัน พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายกระบะ และเป็นที่เก็บของแบบล็อกได้อย่างปลอดภัย จากงานสเก็ตก็บ่งบอกได้ว่าทาง hyundai ต้องการให้รูปทรงออกมามีความบึกบึน มีเหลี่ยมสันเส้นสายชัดเจน ภายนอกการออกแบบที่ทันสมัยและแข็งแกร่งของ Santa Cruz ด้วยรถที่มีขนาดกระทัดรัด ให้ความคล่องตัวในขณะขับขี่ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่ซ่อนไฟเดย์ไลท์ไว้ภายในตัวกระจัง ในขณะที่ตัวไฟหน้าจะอยู่ถัดลงมาด้านล่างในตำแหน่งของกันชน ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นเทรนด์การออกแบบของรถในยุคนี้ ด้านท้ายก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายรูปตัวทีที่คาดยาวไปกับฝาท้าย มีการปั๊มชื่อรุ่น Santa Cruz ขนาดใหญ่ลงไปบนฝาท้าย รวมทั้งตัวกันชนที่บึกบึน มีการวาวให้สามารถวางเท้าเวลาปีนขึ้นลงรถได้อย่างสะดวก ฝาปิดแบบเลื่อนและล็อกได้ในตัว ฝาปิดแบบเลื่อนและล็อกได้แบบมาตรฐาน มีน้ำหนักเบาและทนทานด้วยโครงสร้างอลูมิเนียมที่แข็งแรง ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ให้ความเป็นส่วนตัวเมื่อปิดสามารถม้วนพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของคุณให้สูงสุด ไฟ แอล อี ดี ที่ติดอยู่ด้านบนและด้านข้าง ช่วยแสงสว่างในการใช้งานเวลากลางคืน ช่องเก็บของกันน้ำใต้เบาะหลังแบบล็อกได้ ที่เก็บของใต้พื้นมาตรฐานปิดสนิทเพื่อกันน้ำและสิ่งสกปรก สามารถใช้เป็นที่เก็บของสำหรับสิ่งของที่เปียกเพื่อให้ห้องโดยสารของคุณสะอาดอยู่เสมอ กันชนหลัง บันไดกันชนหลังมาตรฐานอยู่ที่มุมตรงกลางและด้านบนเพื่อให้เข้าถึงพื้นที่บรรทุกกระบะได้โดยง่าย สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม เต้าเสียบแบบเปิด หนึ่งร้อยสิบห้า โวลต์ เต้ารับไฟฟ้าขนาดมาตรฐาน หนึ่งร้อยสิบห้า โวลต์ ในส่วนด้านในของกระบะระบบรางและพุกแบบปรับได้พร้อมจุดยึด หก จุด ปลอดภัยด้วยจุดผูก หก จุด รวมถึงวงแหวนรูปตัวดีที่หมุนได้ สี่ วง รางแบบปรับได้ในแต่ละด้านสำหรับจุดยึดเพิ่มเติม กระบะท้ายปรับได้ หากคุณต้องการบรรทุกสิ่งของที่ยาวขึ้น เช่น ท่อนไม้ สามารถจัดวางประตูท้ายแบบปรับความสูงได้ เพื่อทำหน้าที่เป็นชั้นวางเพิ่มเติม เพื่อวางสิ่งของทับ เพื่อไม่ให้สิ่งของห้อยลงมา ระบบชั้นวาง สอง ชั้น เพื่อรองรับการบรรทุกสิ่งของที่หลากหลาย คุณสามารถสร้างชั้นวางแบบ สอง ชั้นได้ง่ายๆ โดยใส่ไม้แปรรูปขนาด หนึ่ง นิ้วคูณ หก นิ้ว สอง ชิ้นลงในช่องใส่ของแบบขึ้นรูป และแผ่นไม้อัดขนาด สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้วด้านบน เครื่องยนต์ เกียร์ และสมรรถนะมาพร้อมกับตัวเลือกระบบส่งกำลัง สอง แบบ คือ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สองร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร กับเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดห้า ลิตร เทอร์โบชาร์จ สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ให้การตอบสนองที่ฉับไว เหมาะกับ Santa Cruz มากกว่า เครื่องยนต์ทั้งสองจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แต่ตัวเลือกเทอร์โบจับคู่กับคลัตช์คู่ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออีกด้วย เกียร์คลัตช์คู่ แปด สปีด มาพร้อม Paddle Shift ที่พวงมาลัย สำหรับควบคุมการเปลี่ยนเกียร์แบบแมนนวล พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานอย่างแท้จริง เลือกโหมดขับเคลื่อน เลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะกับสไตล์การขับขี่ที่คุณต้องการ โหมดต่างๆ จะปรับการตั้งค่าเครื่องยนต์เกียร์ และการควบคุมพวงมาลัย โหมดปกติ ดีที่สุดสำหรับการขับขี่ที่ผ่อนคลายทุกวัน โหมดสปอร์ต จะปรับการตอบสนองของคันเร่งและพวงมาลัย เพื่อให้ความคล่องตัวที่มากขึ้น และการขับขี่ที่ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น โหมดสมาร์ท จะปรับโดยอัตโนมัติระหว่างโหมดที่มีอยู่ทั้งหมด ตามลักษณะการขับขี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ของคุณ ภายในแผงหน้าปัดดิจิตอลเต็มรูปแบบขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว แผงหน้าปัดที่มีอยู่นี้แสดงมากกว่าแค่ความเร็วของรถ กราฟิกสีสันสดใสที่เปลี่ยนไปตามโหมดการขับขี่ที่คุณเลือก และ Blind View Monitor ที่พร้อมจะใช้งานจะเพิ่มมุมมองบนถนนลดจุดบอดของคุณ ระบบนำทางจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว จอสัมผัสความละเอียดสูงขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบใช้สายแบบมาตรฐาน เชื่อมต่อ Blue Link คุณสามารถล็อก ปลดล็อก และสตาร์ทรถจากระยะไกล เปิดปิดแอร์ และติดตามสถานะรถของคุณผ่านทางแอป Blue Link ซึ่งเป็นระบบรถยนต์ที่เชื่อมต่อกับ hyundai ของคุณได้อย่างสะดวกผ่านแอปสมาร์ทโฟน ตกแต่งภายในด้วยแสง Ambient Light ทำให้การขับขี่ตอนกลางคืนพิเศษยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา พวงมาลัยปรับอุ่นได้ เบาะนั่งคู่หน้าปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้ เบาะนั่งฝั่งคนขับปรับระดับ แปด ทิศทาง สัมผัสอากาศภายนอกได้ด้วยซันรูฟ กระจกบานหลังเลื่อนเปิดปิดได้ มิติตัวถัง ความยาว สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันสี่ มิลลิเมตร ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว สำหรับรุ่นธรรมดา และขนาด ยี่สิบ นิ้ว สำหรับรุ่น Ultimate ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ กับการนำเสนอรถยนต์ Hyundai Santa Cruz รถกระบะ สี่ ประตูบนพื้นฐานของรถเก๋ง Hyundai Santa Cruz เป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัด พร้อมความคล่องตัวโดยมอบประโยชน์ใช้สอยสูงสุดที่เมืองไทยไม่มีโอกาสได้ใช้งาน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ